สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับ YouTube นะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง penbrandname นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ ตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะ มาฝากกันนะคะสำหรับโมเดลที่นำมาฝากวันนี้นะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Cross Coventry นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ ห้า สีนะคะสำหรับโมเดลนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะที่ออกมานะคะ ตอบโจทย์เป็นปากกา Cross ที่คุ้มค่าสำหรับราคานะคะสำหรับใครนะคะที่เคยมองหาปากกาแบรนด์ Cross ไว้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเออราคาค่อนข้างสูงนะคะ รุ่นนี้ทำออกมานะคะ ตอบโจทย์สามารถจับเป็นเจ้าของได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูนะคะว่าคุณภาพแล้วก็รายละเอียดของรุ่นนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในแต่ละสีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คือจุดแตกต่างกับ Cross รุ่นดั้งเดิมนะคะ ดีไซน์ของ Cross นะคะ ปกติ Century เขาจะเป็นตัวทรงดีไซน์ผอมบางนะคะ Cross รุ่นนี้ก็ทำออกมาด้ามค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาให้มาเป็นตัว Cross กล่องเล็กนะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะคะ เรื่องตัวแพคเกจจิ้งนะคะ อ่า ก็ รับได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวที่เราใช้งานก็คือในส่วนของปากกานะคะ นี้นะคะสำหรับ Cross ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่ตรงแหนบของเขานะคะ จะมีคำว่า Cross นะคะ แล้วก็ตรงวงแหวนที่วงตรงนี้ก็จะมี Cross นะคะ แล้วก็จะมีตัว รอยวงแหวนเล็กๆนะคะ ตัดให้มันเป็นลวดลายนะคะ สีดำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเดลของเขานะคะ แล้วก็ตัดด้วยลายดำนะคะ ตรงปลายปากกาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูให้ครบสีก่อนนะคะ อ่า สีนี้นะคะ ก็สีสดใสนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากได้ปากกาด้ามดำแล้วนะคะ เขาก็จะมีตัวสีบลูมาให้ด้วยกันนะคะ อ่า ก็สามารถเลือกได้นะคะว่า อ่า ชอบสีน้ำเงินไหมนะคะ สีน้ำเงินจะมาเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ แล้วก็ อ่า สำหรับตัวดำเงินนะคะ ก็เหมาะเลยนะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากได้ปากกาแหนบทองอาจจะดูมีอายุมากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นดำเงินนะคะ ก็จะดูคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงินเงานะคะ อ่า ตรงอะไรตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ สำหรับตัวสีถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโครมเงินนะคะ เป็นสีโครมนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครมโกลนะคะ อ่า เวลาสีทองเกือบทุกทุกสีของเขานะคะ สัญลักษณ์โมเดลของเขาเนี่ยก็คือที่ออกมาก็จะมี cross ตรงนี้นะคะ แล้วตัดด้วยวงแหวนดำนะคะ ให้มันเป็นลวดลายนะคะ ตรงนี้เป็นโคม โคมโกลนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นโคมเงินล้วนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามความชอบของเรานะคะ ลักษณะของตัวด้ามก็จะเป็นทรงด้ามใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราคราวนี้เราลองมาดู ในส่วนของหมึกนะคะ คือ Cross เนี่ยนะคะ เขาจะใช้หมึกลูกลื่นนะคะ ก็จะใช้หมึกเหมือนกันเกือบทุกรุ่นนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวทรงด้ามหมุนนะคะ เวลาหมุนออกมานะคะ การเปลี่ยนหมึกของเขานะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ปกติใช้เป็นการหมุนออกมานะคะ นี้ ถ้าเกิดบางคนถามว่าหมึกหายากไหมนะคะจะแจ้งนิดนึงนะคะ Cross เนี่ยจะมีตัวลูกลื่นนะคะ จะมี Cross แบบหมุน แล้วก็ Cross แบบกดนะคะ นี้ ลักษณะของลูกลื่นของ Cross เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบ ถ้าเกิดหมึกแบบหมุนนะคะ จะใช้ตัวหมึกที่เป็นตัวผอม slim แบบนี้นะคะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะ ทรงของหมึก Cross แบบหมุนนะคะ ก็จะทรงผอมอย่างนี้ ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งเป็น Cross คลิกนะคะ คือ Cross ทรงกดนะคะ ตัวด้ามหมึกของเขาจะอ้วนกว่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาหาซื้อก็คือสามารถที่จะตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็ซื้อได้ตามร้านตามช็อปทั่วไปเลยนะคะ ก็บอกเขาว่าเป็น Cross หมุนนะคะ จะใช้เป็นตัวหมึก slim นะคะ โอเค นะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ detail น้ำหนักกันนะคะ ที่ว่าตัวนี้น้ำหนัก ทรงอ้วนเนี่ยน้ำหนักจะเท่าไหร่นะคะ เราจะดูกันที่หน่วยเป็นกรัมนะคะสำหรับตัวน้ำหนักนะคะ นี้ปรับเป็นศูนย์แล้วนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กรัมนะคะะลองลองดู โมเดลเดียวกันก็น้ำหนักต้องเท่ากันนะคะ อ่าเท่ากันเป๊ะนะคะ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะสำหรับน้ำหนักโมเดล Cross Coventry นะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของความอ้วนปากกากันนะคะ ถ้าเกิดสังเกตนะคะ ปากการุ่นนี้นะคะ ด้านบนนะคะอ่า ตัวนี้นะคะ แล้วพอมาเป็นด้านล่างเนี่ย ตรงนี้มันจะมีรอยต่อ รอยต่อของเขาคือตัวหมุนของเขาเนี่ยนะคะ ตรงนี้อ่ามันจะอ้วนต่างกันนิดนึง มันจะเป็น curve ระดับนะคะ ตรงนี้ก็จะมา แต่คือมันไม่ใช่ทรงคอดนะคะ มันเป็นทรงตรงเหมือนกันนี่แหละค่ะ เป็นแนวปากกา อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลองวัดทั้งสองจุดนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ถ้าเกิดหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ความอ้วนของปากกานะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวด้านล่างนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า เพราะเมื่อกี้ถ้าเกิดเราพอดีกิ๊บเป็นคนจับอยู่จะรู้นะคะ ว่าตรงบนกับตรงล่างเนี่ย อ่า จะมี ขนาดต่างกันนะคะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดดูผ่านวิดีโอนะคะ ก็จะวัดให้ดูเนี่ยนะคะ ข้างล่างนะคะ ความอ้วนของปากกาจะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง มิลนะคะ อ่า ด้านบนตรงนี้จะประมาณประมาณนี้นะคะ สิบจุดแปด นะคะ ก็จะห่างกันเล็กน้อยนะคะ เป็นลวดลาย เป็น อ่า ดีไซน์ของเขานะคะ ในส่วนของความยาวตัวด้าม อ่า ลองดูกันนะคะ ความยาวตัวด้ามนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล ก็คืออยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ห้า เซนติเมตรนะคะ สำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่มีคนสนใจค่อนข้างมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยนำคลิปมาให้ดูนะคะ แล้วก็ดีเทลในส่วนของรายละเอียดกันนะคะ ก็นี่นะคะ มีอยู่ด้วยกัน ห้า สีนะคะ Cross Coventry นะคะ ก็ชอบสีอะไรนะคะ ก็ลองสามารถเลือกดูกันได้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจกล่องก็จะมาเป็นกล่องไซส์นี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ